หนทางพารวย หนทางพารวย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวยค่ะ วันนี้พาไปดูการตรวจข้อมูลเครดิตด้วยตัวเอง เพื่อใช้ประกอบการขอสินเชื่อค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุรพลคะ
สวัสดีครับคุณนิครับ
ค่ะ คุณสุรพลคะรายงานข้อมูลเครดิตคืออะไร แล้วก็มีข้อมูลอะไรบ้างคะ
รายงานข้อมูลเครดิตภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเครดิตบูโรในรายงานจะมี2ส่วน ส่วนแรกเราเรียกว่าข้อมูลบ่งชี้ก็คือจะบอกชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเพศที่อยู่แล้วก็มีบัญชีสินเชื่อกี่บัญชีส่วนที่2คือประวัติการก่อหนี้และการชำระหนี้มีกี่บัญชีบัญชีอะไรบ้างและในแต่ละบัญชีนะ4บัญชี5บัญชีนะจะมีประวัติการชำระหนี้ว่าในแต่ละเดือนชำระหนี้ครบไม่ค้างชำระหนี้ไม่ครบก็คือค้างโดยข้อมูลจะอยู่ในจุดปัจจุบันย้อนหลังลงไปในอดีตทีละเดือน36เดือน
ข้อมูลเครดิตนี้ต้องถือว่ามีความสำคัญมาก มีความสำคัญอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ
มันคือประวัติสุขภาพทางการเงิน มันจะมีประวัติอยู่3สิ่งนะที่สำคัญประวัติสุขภาพเราเป็นอะไร DNA เราเป็นอะไรอันที่2คือประวัติทางการศึกษาอันที่3คือประวัติที่แสดงว่าตัวเราเองเป็นคนมีวินัยทางการเงิน3สิ่งเนี้ยมันประกอบกันเป็นคนคนหนึ่งที่จะได้รับความเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือจากคนที่จะเข้ามาทำธุรกรรมร่วมด้วยเพราะฉะนั้นรายงานข้อมูลเครดิตคือสิ่งที่สะท้อนว่าคนคนนี้เวลาไปสัญญาไว้กับใครเรื่องหนี้สินน่ะเขาทำตามสัญญาไหม
ทำไมถึงต้องมีการตรวจเครดิตบูโรคะ
อันที่หนึ่ง ตรวจว่าเอ๊ะวันนี้เราก่อหนี้เกินศักยภาพไปไหมหรือเรามีโอกาสที่จะเป็นหนี้สินมากขนาดไหนถ้าเราเป็นคนที่ทำงานอยู่ในระดับมีตำแหน่งหน้าที่แล้วเอกสารที่เป็นส่วนตัวเราเช่นบัตรประชาชนมีใครแอบเอาเอกสารเราคนใกล้ชิดเนี่ยนะเอาไปก่อหนี้แล้วไม่ให้เรารู้ไหมเพราะฉะนั้นการตรวจพบบัญชีนี้เราไม่เคยมีหนี้ที่นี่ทำไมมันงอกขึ้นมาได้อีกอันหนึ่งก็คือตรวจตัวเราเองประวัติเราเองก่อนไปคุยกับคนที่เราจะไปขอกู้เพราะถ้าเขาถามประวัติเรามาเขาถามว่ามีบัตรเครดิตกี่ใบจำไม่ได้รถยนต์เช่าซื้อเนี่ยกู้ร่วมกับใครหรือเปล่าไม่รู้เรื่องของเรา นะเราไม่รู้ แล้วเราจะไปก่อหนี้เพิ่มคนเขาจะไว้ใจเราได้ยังไงเพราะฉะนั้น 3-4 เรื่องนี้คือ เหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องตรวจเครดิตบูโรบ้างครับ
ใครบ้างที่ต้องตรวจเครดิตบูโรและต้องทำบ่อยขนาดไหนคะ
ปกติก็6 เดือนครั้ง ปีละครั้งนะครับหรือถ้าเป็นคนที่ทำงานในแวดวงการเงินเนี่ยเขาอาจจะตรวจทุกไตรมาสเพราะว่าเราก็ต้องการรู้ถูกไหมครับว่าคะแนนของเรายังดีอยู่ไหม บัญชีเรายังเรียบร้อยอยู่ไหมอย่างนี้เป็นต้นครับ
แล้วการตรวจสอบข้อมูลเครดิตเนี่ยสำหรับคนทั่วไปเนี่ยจะมีช่องทางไหนบ้างอะคะ
มันมีสองแบบนะครับแบบเสียตังค์กับแบบไม่เสียตังค์ แบบเสียตังค์ก็คือว่ามาที่จุดให้บริการของเครดิตบูโรก็ได้หรือจะไปที่จุดบริการที่แบงค์เขาทำให้ก็ได้ปัจจุบันก็ทำผ่านแอปอันนั้นจะได้รายงานแบบเต็มเลยแต่ว่ามันมีอันนึงก็คือฟรีตรวจเมื่อไหร่ก็ได้ตรงนี้ก็คือไปดาวน์โหลดแอปทางรัฐเมนูในนั้นก็เป็นเมนูที่มีการตรวจเครดิตบูโรเป็นหนึ่งในเมนูนั้นเราทำงานร่วมกับ DGA หรือรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เพื่อจะเอาเมนูการตรวจเครดิตบูโรอย่างย่อเอาไปให้ไว้ตรงนั้นแล้วให้บริการฟรีพอตรวจเครดิตบูโรตัวเองปุ๊บมันจะโชว์ขึ้นมาในหน้าจอว่ามีบัญชีกี่บัญชีเปิดกี่บัญชีปิดกี่บัญชีสมมุติผมจะไปกู้คอนโดเขาต้องถามเราว่าพี่มีหนี้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ เราก็ตรวจแอปทางรัฐตรงนั้นนะฟรีตอนนี้มีหนี้อยู่ประมาณรวมกันประมาณสัก2 ล้าน เขาก็จะถามต่อรายได้เท่าไหร่แต่ละเดือนคุณมีรายได้เท่านี้2 ล้านคุณผ่อนเดือนละเท่าไหร่เอา2ตัวมาเทียบเติมหนี้ได้ไหมถ้าเติมหนี้ได้โอกาสที่จะกู้คอนโดก็มีโอกาสสูงช่วยให้ชีวิตมันทำงานง่ายไม่ต้องไปวิ่งไปวิ่งมาครับ
ถ้าอย่างนั้นคนที่ตรวจเครดิตบูโรของตัวเองเป็นประจำนี่ก็จะมีประโยชน์มากคือเอาไปใช้ในการยื่นขอสินเชื่อได้แล้วตัวเองก็จะได้รู้ด้วยว่ามีใครเนี่ยแอบเอาข้อมูลของเราไปใช้ไหม
หรือเราเป็นคนที่มีหนี้เยอะเกินไปหรือยัง แล้วเสร็จแล้วก็ต้องถามตัวเองเอ๊ะทั้งหมดมันเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่แล้วเราผ่อนไหวไหมมันมีความสำคัญตรงนี้แล้วเราตั้งเป้าหมายเราไหมว่าเราจะมีหนี้ลดขึ้นเพิ่มขึ้นลดลงยังไงครับ
การตรวจสอบข้อมูลเครดิตเป็นประจำนะคะช่วยให้เรารู้เท่าทันภาระหนี้และป้องกันการก่อหนี้ใหม่ได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุรพลมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย